6 ล้อแล้วเป็น10 ล้อแคะ
เออ
เฮ้ยมันจะไปต่อดิ
6 ล้อเป็น10 ล้อแคะ
6 ล้อเป็น10 ล้อแคะแล้วก็มาเป็นเนี่ย
โอ้โห
วิกเตอร์เลย แปลงร่าง
แบบว่ามาไกลมาก
จอด
ตอนนี้พี่ยุทธก็ กำลังจะกลับนะพี่ยุทธจะกลับก่อน นี่พี่ยุทธขับคันนี้กลับ พรุ่งนี้ทำบุญดู สุดยอดครับผม <laughs> ช่างยุทธหนองโพ อ๋อคันนี้ลงขายด้วย เอาเลยครับพี่ คันนี้เห็นขายด้วยเหรอ
ขายครับผมตามราคาเลยครับ
ทำไมขายครับทำต่อขายเหรอครับ
ต้องคุยกับลุงเลยครับ
อ๋อ อันนี้ขาย1.2 ล้าน ทับสแกมะพร้าวขาว นะครับคันนี้ต่อมาจากอู่พิยุทธ มาดูรายละเอียดตู้นะ ของพิยุทธนี่ก็จะต่อไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ เนี่ยดู การเลี่ยม สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ชักกีต้านะครับ ก็คลิปนี้มาชมในช่วงท้าย ของงานนี้นะครับ นี่บรรยากาศนะครับก็คอนเสิร์ตก็ยังไม่เลิกเนาะแล้วก็ มาชมในช่วงท้าย บางส่วนเขาก็จะ กลับกันแล้วนะครับ นี่คันนี้เสียบอลก็ยังไม่กลับนะเสียบอล อันนี้เสียใหม่ครับ สมหวังเอ็กเพรส ไปแล้วนะพี่ <laughs> โอ้โห สุดยอดเลย โอ้คันนี้ บอกได้เลยว่ามาไกลมากนะคันนี้นะ <laughs> คันนี้โคตรมาไกลครับ <laughs>
มาไกลมากเลยคูบัวนี่เอง มาไกลมากอะ อยู่ตรงนี้นี่เองอะแต่มาช้าด้วย
ช้า มาช้าแต่มานะ โอ้สุดยอดสุดยอด คันนี้ยุ่นนะเดิมทีคันนี้เป็น6 ล้อนะครับใช่ไหม
6 ล้อแล้วเป็น10 ล้อแคะเฮ้ยมันจะไปต่อดิ
6 ล้อเป็น10 ล้อแคะ
6 ล้อเป็น10 ล้อแคะแล้วก็มาเป็นเนี่ย
โอ้โห
วิกเตอร์เลย แปลงร่าง
แบบว่ามาไกลมาก
จอดไป10 เดือนเต็มนั่นแหละที่พี่เห็นนั่นแหละ
ที่ว่าแปลงร่างกันนะ10 เดือน
ไอคลิปล่าสุดที่พี่ถ่ายมานั่นแหละ
อ๋อครับผม
แปลงร่าง 10 เดือนเต็มมาจอดอ่ะ
<laughs> อันนี้ที่เด็ดที่เด็ด สวัสดีครับ จอดนี่ก็ได้ อันนี้ก็เตรียมตัวกลับกันแล้วนะครับ เขาดีก็ได้ นี่อันนี้ก็ของทีมงานอู่ช่างยุทธหนองโพ เนี่ยมีแต่อู่พี่ยุทธนะครับ ทั้งหมดเลย วันนี้มาหลายคันนะทีมงานอู่ช่างยุทธหนองโพ โอ้สุดยอดสุดยอด อันนี้ก็คือช่วงท้ายงานแล้วนะครับ ไปเต้นหน้าเวทีก่อน <laughs> ไปไหนต่อครับเนี่ย เสร็จนี้ไปไหนต่อกลับเลยเหรอ
ก็ผมพักอยู่ตรงนี้ครับประมาณหลง
อ๋อ แล้ว
กลับไม่ไหวไกล
อ๋อ เช่าห้องไว้แล้ว
ใช่ครับเช่าห้องไว้
อ๋อ
ใกล้ดี แล้วก็มีตากล้องอยู่อ่ะคนนะ
<laughs> ตรงไหน
เนี่ยตรงเขาชื่อพี่เลยเอส
พี่บอลน่ะเหรอ
น่าจะใช่
เหรอหรือแอดโอเคบัตไอ
NT อะไร
แอดบีที
เนี่ย
อ๋อ
ที่เขาขับคันสีดำ
อ๋อ
ไปไหนครับ
พี่ยุทธนู่น นี่ครับ นี่คือโซนของโอ้ช่างยุทธหนองโพ พี่ยุทธ ลูกค้าคันเขียวมาหา โน่นคันโน้นคันเขียวคันเขียว
ไปอยู่มั่วอยู่นู่นมา
<laughs> ที่นี่ก็คือโซนในของสมหวังเอ็กเพรส อันนี้ชายคิง10 ล้อซิ่ง โอ้รถของสมหวังนี่แบบโคตรเท่เท่จริง
ส่งให้คุณบ้างนะ
ครับ แล้วพรุ่งนี้ออกงานไหมพี่
ฮะ
พรุ่งนี้ออกงานไหม
พรุ่งนี้น่าจะออกงาน
ไปไหนอ่ะ
ยังไม่รู้เลยแล้วแต่พี่กี้เขา
นี่มาดูคันนี้ คันนี้ต่อจากอู่ช่างยุทธหนองโพนะครับ ก็คือเป็นตัวโดดเด่นเลยของงานเลย เป็นคันที่แบบว่าเด่นมาก ส่วนคันนี้ก็ เป็นของ แพรวดัมซิ่งเมืองโอ่งนะครับ นี่ คันนี้ได้แข่งกันแล้วนะ กลับยังพี่ กลับยัง
ยังจะกลับแล้วไหมอ่ะ
พี่เอารถอะไรมา
รถยนต์ผมมา
อ๋อ
จะกลับยังอ่ะ
ยัง ผมจะไม่กลับ
รองานเลิกอ่ะ
รอถ่ายบรรยากาศตอนกลับก่อน
อ๋อ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงท้ายแล้วนะครับ บรรยากาศในงาน GT โอ้คันนี้ก็เท่มี สวิตช์รีโมทด้วย คันนี้ก็อู่พิยุทธนะ10 ล้อคันนี้ สวยมากเลยเป็นสีทองสีเหลืองกากเพชรนะ เดี๋ยวมาดูกากใกล้ๆ ข้างในก็แต่งเครื่องเสียงด้วยนะครับ คันนู้นก็จะเป็นรถดำล้อใหญ่เนาะ อ๋อคันนี้ลงขายด้วย เอาเลยครับพี่ คันนี้เห็นขายด้วยเหรอ
ได้ครับผมตามราคาเลยครับ
ทำไมขายครับทำต่อขายเหรอครับ
ต้องคุยกับลุงเลยครับ
อ๋อ
ขายครับ
อันนี้ขาย1.2 ล้าน
1.25 ล้านพร้อมใช้เลยครับแบบนี้เลย
อ๋อ
จัดแนนได้ประมาณ1.1 ล้าน
จัดไฟแนนซ์ได้ล้านหนึ่ง
1,100,000ถ้าเครดิตดีครับประมาณล้าน
อ๋อครับผม โอ้สวยเนาะรถอยู่ที่ไหนครับนี่
บ้านโป่งครับ
อยู่บ้านโป่งแล้วถ้าใครสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ไหนครับพี่
นี่ครับเบอร์ข้างล่างเลย
อ๋อเบอร์นี้เลยใช่ไหม ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวติดต่อต่อนี้ก็ได้
นำบัตรอ่ะ
ช่างพนม
ครับนำบัตรตามนี้เลยครับ
นะครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์นี้นะคันนี้เขาขายนะ ขาย1.2 ล้าน ลงขายด้วย ช่างพนมบ้านโป่ง โอ้สภาพอย่างแจ่มนะ สวยมาก กระบอกดำน่าจะ กระบอก8 ตัน นะครับปั๊มน่าจะ12 ตัน ใส่ท่อ หม้อเตี๋ยว4 ใบ มาดูภายในกันนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนฝั่งนี้ก็ น่าจะเพิ่งมานะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> มานานยังพี่
ตั้งแต่เย็นแล้วครับ
อ๋อ
ลดลง
เดี๋ยวพี่เจตไม่มาแล้วพี่
ได้มาครับ
อ๋อ นี่ครับทีมงานวลานิชผลไม้นะฮะ โอ้คันนี้แต่งอย่างสุด ผมไปถ่ายวนเวียนวนเวียนแถวนี้แหละ <laughs> ทีมงานที่มาด้วยกัน นี่คันนี้อู่ช่างดอนส่งเข้าประกวดนะครับนี่คือคนทำคันนี้เลยนี่ <laughs> รุ่นบุกเบิกรุ่นบุกเบิก <laughs> รุ่น
รุ่นโบราณแล้ว ช่างโบราณแล้ว
สวยงามสวยงามเลยเอาป้ายบูธมาเลยครับป้ายอู่ช่างดอน สวยงามมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็น8 ล้อนะฮะ สีเนี่ยสีกากเพชรนะครับ นี่ ดูสีวิบวับวิบวับ ข้างในก็โชว์อาแปะนะ นี่ครับ อู่ช่างดอนบ้านโป่ง สวยมากๆสวยมากๆ <laughs> ไม่ลงแข่งแล้ว
เลิกแล้ว
<laughs> เลิกแล้ว นี่ตอนนี้พี่ยุทธพี่ก็กำลังจะกลับ คันนี้ของขุนพลโลจิสติกนะครับเพิ่งต่อเสร็จมา หมาดๆเลยนะ แล้วก็ได้ขับมาโชว์พี่ยุทธขับมาเองเลยนะคันนี้นะ สุดจัดประหลัดบอก นี่ครับถ้าเรื่องตกแต่งนะ พอดีน่าจะเป็นลูกค้ามาติดต่องานหรือเปล่า สวยสุดๆ เดี๋ยวมาดูคันนี้กันต่อ คันนี้รถ ของ ทับสแกมะพร้าวขาว นะครับคันนี้ต่อมาจากอู่พิยุทธ มาดูรายละเอียดตู้นะ ของพิยุทธนี่ก็จะต่อไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ เนี่ยดู การเลี่ยม นี่ก็คือเหลี่ยมสันของตู้นะครับ การเลี่ยมเลสของเขานี่แบบว่า สวยงามมากๆนะครับมันก็คือแหวกแนวจากรถตู้ที่เคยเห็นไปเลยนะ มันไม่เหมือนใครนะครับทุกคน เนี่ย ด้านหลังก็จะโกเลสแล้วก็เลี่ยมเลสเป็นลายเกล็ดปลา นะครับ ไม่เหมือนใคร สวยมากอ่ะ นี่ลายเกล็ดปลาขึ้นมากเลยนะเพราะว่า ตอนโดนแสงเนี่ยขึ้นมากเลย แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะใส่อพอลโล คันนี้ไปแปลงหม้อลมเบรกมาด้วย คันนี้ผมก็ได้ถ่ายนะตอนออก เมื่อวันแรกๆเลย
มื้อเช้าเจอกัน
ครับผม
อย่าเมานะเมาไปให้กลับบ้านนะ พรุ่งนี้เจอกัน
พี่ยุทธกลับกี่โมง
คนขับอ่ะ
แล้วพี่คันนี้ใครขับกลับอ่ะ
ก็คงจะเป็นน้องโดมขับกลับอ่ะ โอ้โหนี่เรากินจับ
ตอนนี้พี่ยุทธก็จะกลับนะครับเพื่อพรุ่งนี้ที่บ้านพี่ยุทธเนี่ย เขาทำบุญบ้านนะครับก็อาจจะกลับไว โอ้นี่เป็นงานที่แบบว่า สุดจริงสุดจริง ตอนนี้พี่ยุทธก็ กำลังจะกลับนะพี่ยุทธจะกลับก่อน นี่พี่ยุทธขับคันนี้กลับ พรุ่งนี้ทำบุญดู สุดยอดครับผม <laughs> ช่างยุทธหนองโพ ไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้ก็ทยอยกลับกันนะครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ